ใจดีกับบ้านหน่อย เธอกล่าว และรักษาวอร์ดของคุณ เธอพิจารณาแล้ว บางทีวันหนึ่งพอจะกินได้ไหม ไหล่ของเขาหย่อนลงเมื่อเขาเล่าถึงสิ่งที่เขานำมา ฉันมีชีสและขิงอยู่บ้าง เขาจะไม่อดตายอย่างน้อยที่สุด เมริตหยุดชั่วคราว เดี๋ยวก่อนคุณช่วยโพสต์บางอย่างให้ฉันได้ไหม เขาเริ่มเขียนจดหมายถึงเฟลเชอร์ เพื่อนของเขาซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่ในบอสตันในสมุดบันทึกของเขา แต่จดหมายนั้นกลับอยู่ใต้พรม แน่นอน เมื่อเขาไม่ขยับเธอก็หยิบสมุดบันทึกของเธอออกจากกระเป๋าและพลิกไปที่หน้ากระดาษที่สะอาดก่อนจะมอบให้เขา เขาถูกล่อลวงให้อ่านสิ่งที่เธอเขียนในนั้น แต่ลำดับความสำคัญ เขายืนพิงทางเข้าประตูและเขียนจดหมายด่วนแจ้งให้เพื่อนของเขาทราบถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากของเขา แม้ว่าเขาจะทำให้ฟังดูโล่งใจก็ตาม นิสัยไม่ดีของเขาเขาเซ็นชื่อพับมันและมอบทุกอย่างคืนให้ฮัลดา กรุณารีบหน่อย เขาขอร้อง ฉันไม่อ้วก เธอพูดพร้อมยกจมูกขึ้น แต่ดวงตาของเธอกลับอ่อนลง และแน่นอนว่า ฉันตั้งเป้าจะกลับมาภายในเย็นวันพรุ่งนี้ เธอหันหลังกลับหยุดชั่วคราวแล้วหันกลับมาคุ้ยหาในกระสอบจนกระทั่งเธอหยิบกล่องอาหารกลางวันดีบุกออกมา เธอเดินผ่านประตูเล็กๆโดยไม่พูดอะไรสักคำ จากนั้นจึงออกเดินทางไปยังชายฝั่ง ข้างในมีแอปเปิลและแซนด์วิชแฮม เมริตนั่งกินข้าวและประตูหน้าก็ปิดลง บทที่ห้า วันที่ เจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ลอนดอน ประเทศอังกฤษ มารดาของซิลาสกำลังจะตาย เธอไม่ได้ลืมตามาสองวันแล้ว ลมหายใจของเธอแรงและตื้นเขินใบหน้าของเธอจมลงและซีดเซียว มันไม่น่าแปลกใจเลย เธอลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี แสงของเธอสลัวจนซิลาสสงสัยว่าเขาจะสังเกตเห็นเมื่อมันดับสนิทหรือไม่ ลึกๆแล้วเขารู้ว่าเขาจะทำ เขากำมือและคลายมือแล้วมองไปที่ประตูแม่ คริสเตียนเพิ่งออกจากห้องนอนไป ซิลาสได้หันคนรับใช้ออกไปและขังไว้ข้างหลังแล้ว แม่ของเขาคงมาไม่ถึงปลายสัปดาห์ อาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของวันด้วยซ้ำ ถือเป็นความเมตตาที่จะทดสอบสิ่งนี้กับเธอ ในเดือนมกราคมซิลาดได้พบกระท่อมที่น่าหลงใหลในคอตโว บ้านเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยมนต์สะกดแห่งการควบคุมน้ำ เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าของสูงวัยที่ไม่รังเกียจหรือไม่สังเกตเห็นการสอดแนมของซิลาด ซิลาดหวนนึกถึงคืนนั้นกับพ่อของเขา และได้ฝึกฝนคาถาในเลือดของเขา คาถาที่เขาเรียนรู้มานั้นเป็นเพียงการผสมผสานที่ลงตัว เวทมนต์ที่เชื่อมโยงกับพลังชีวิต บ้านไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่แน่นอนว่าเป็นเวทมนต์ชาโอเครซี่เพื่อสลายเวทมนต์และจัดเรียงใหม่ คิเนซิสจะย้ายมันจากภาชนะหนึ่งไปอีกภาชนะหนึ่ง บ้านไปหาเขา กระบวนการกับพ่อของเขาโกรธและรวดเร็ว กับการบ้านก็คำนวณและระมัดระวัง และมันก็ได้ผล บ้านไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ซึ่งหมายความว่ามันไม่สามารถตายได้ กระท่อมหลังนั้นในคอตโวยังคงตั้งตระหง่านอยู่และจะทำเช่นนั้นต่อไปสักระยะหนึ่ง ดังนั้นแม้ว่าบิดาของเขาจะเสียชีวิตจากคาถาของซิลาดแต่ก็ไม่มีอะไรสามารถเอาคาถาธาตุน้ำไปจากตัวเขาได้ ส่วนผู้พักอาศัย ประปาสมัยใหม่หรือแม่บ้านจะมาทดแทนสิ่งที่สูญเสียไป ตอนนี้หนึ่งในเนโครแมนเซอร์ที่มีอำนาจมากที่สุดในอังกฤษนอนตายอยู่บนเตียงต่อหน้าเขา และเมื่อเธอเสียชีวิตเวทมนต์ของเธอที่ได้รับการฝึกฝนและฝึกฝนอย่างระมัดระวังก็จะตายไปพร้อมกับเธอ เว้นแต่ทฤษฎีใหม่ของซิลาดจะพิสูจน์ได้ว่าถูกต้อง ซิลาดมีคาถาที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างหนึ่งจากสายเลือดบิดาของเขา ความสามารถในการควบแน่นและหดตัว กระท่อมทำให้เขาสามารถควบคุมน้ำได้ เขาทดสอบมันครั้งแล้วครั้งเล่าคนเดียว และรู้สึกมั่นใจว่าเขาสามารถใช้มันได้ที่นี่ เวทมนต์ผูกติดอยู่กับร่างกาย ดังนั้นหากเขาสามารถรักษาร่างกายได้ เวทมนต์ก็จะคงอยู่ในแง่หนึ่งแม่ของเขาก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ในตัวเขา เขาเหลือบมองไปที่ประตูอีกครั้ง ฟังแล้วไม่มีเสียงใครมาหรือไปเขาเหลือบมองนาฬิกาเรือนเก่าบนหิ้ง เข็มวินาทีดูดังเกินไป ศิลาสถอดถุงมือออกมองดูแม่ของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะวางมือบนเธอข้างหนึ่งบนหน้าผากและอีกข้างหนึ่งบนหน้าอกของเธอ เวทมนต์ก่อนเขาค่อยๆร่ายมนต์ลงอย่างระมัดระวังค้นหาเวทมนต์ของเธอรวบรวมมันและถือมันไว้ใช้เวลานานกว่าที่ทำกับพ่อของเขามาก เพราะบางทีอาจมีอะไรมากกว่านั้น แต่ในการทดลองกระท่อมนี้เขาก็รู้ด้วยว่าเขาขโมยเวทมนต์ของพ่อไปเพียงเศษเสี้ยวในคืนนั้นนอกคอกม้า การรวบรวมความสามารถทั้งหมดของแม่คงต้องใช้เวลา เขาเหลือบมองประตูขณะที่อาการคลื่นไส้แล่นผ่านตัวเขา ซึ่งสมดุลกับเวทมนต์คาถา จะมีใครมาตามคำสั่งของเขาบ้างไหม ทดสอบล็อก ถ้าเป็นคริสเตียนเขาจะอธิบายอย่างไร โฟกัสติ๊กอันที่สองติ๊กติ๊กเขาเปลี่ยนไปสู่ความโกลาหลและทำลายเวทมนต์ของแม่ให้แยกจากกัน เขาได้รับมรดกบางส่วนจากเวทมนต์ส่วนใหญ่ ซึ่งทำให้ง่ายขึ้นเขาต้องมุ่งความสนใจไปที่ตรงนี้จริงๆ เพราะความโกลาหลทำให้เกิดความสับสน และถ้าเขาสะดุดเขาอาจสูญเสียเวทมนต์ของเธอไปตลอดกาล เวลาผ่านไปนานเกินไปก่อนที่เขาจะรู้สึกพร้อมที่จะเปลี่ยนไปสู่ไคเนซิสเพื่อถ่ายโอนเวทมนต์ ข้อต่อของเขาจะแข็งทื่อยิ่งเขาร่ายมนต์นานขึ้น เหงื่อหยดลงบนหน้าผากของเขาจากความพยายาม แต่ใช่ร่างกายของเขาสั่นสะท้านเมื่อเวทมนต์ใหม่เผาไหม้ในตัวเขา เสริมความแข็งแกร่งให้กับเวทมนต์ที่มีอยู่ และให้เขายืมคาถาใหม่ที่ไม่ได้รับการสืบทอดมา อาการคลื่นไส้รุนแรงขึ้นเขาอยู่ที่ไหน โฟกัสเขาต้องทำให้เสร็จ